น้องๆยังจำกันได้หรือเปล่าครับว่าเราสามารถจำแนกสมบัติของสารออกได้เป็นสองชนิดคือสมบัติทางกายภาพกับสมบัติทางเคมี และแน่นอนครับถ้าหากเรานำสมบัติของสารมาเป็นเกณฑ์ก็จะสามารถแบ่งการเปลี่ยนแปลงของสารออกได้เป็นสองชนิดเช่นกันคือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและการเปลี่ยนแปลงทางเคมีครับ โดยความหมายแล้วการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้สมบัติทางกายภาพของสารเปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงชนิดนี้องค์ประกอบภายในของสารจะยังคงเหมือนเดิมนะครับน้องๆส่วนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีคือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้สมบัติทางเคมีของสารเปลี่ยนไป หรือพูดง่ายๆก็คือการเปลี่ยนไปเป็นสารใหม่นั่นเองครับ จากกิจกรรมจำแนกการเปลี่ยนแปลงของสารน้องๆจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจะแบ่งออกได้เป็นสองชนิดคือการเปลี่ยนสถานะของสารกับการละลายของสารใช่ไหมครับส่วนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั้นจะมีอยู่เพียงชนิดเดียวก็คือการเกิดปฏิกิริยาเคมี ซึ่งในคาบเรียนนี้เราจะมาเริ่มศึกษากันที่หัวข้อการเปลี่ยนสถานะของสารกันก่อนครับ หากใช้สถานะเป็นเกณฑ์เราจะสามารถจำแนกสารออกได้สามชนิดนะครับน้องๆคือของแข็งของเหลวและแก๊สครับ ในการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารนั้นเราจำเป็นจะต้องใช้การเพิ่มและการลดอุณหภูมิเข้ามาช่วยครับ โดยการเปลี่ยนสถานะของสารจากของแข็งเป็นของเหลวจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิให้สารครับ และถ้าหากเราเพิ่มอุณหภูมิให้สารต่อไปเรื่อยๆก็จะทำให้สารเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊สครับ ในทางกลับกันหากเราลดอุณหภูมิลงสารก็จะสามารถเปลี่ยนสถานะจากแก๊สกลายเป็นของเหลวได้และหากเราลดอุณหภูมิลงไปเรื่อยๆสารก็จะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งครับ การถนอมอาหารโดยการตากแห้งเป็นประโยชน์จากการเปลี่ยนสถานะของน้ำครับเพราะว่าในอาหารจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่เมื่อโดนความร้อนจากดวงอาทิตย์น้ำในอาหารก็จะระเหยออกไปทำให้เราสามารถเก็บรักษาอาหารไว้ทานได้นานขึ้นครับ การผ่าไม้มาทำฟืนเป็นการเปลี่ยนรูปร่างของสารเท่านั้นนะครับน้องๆเพราะว่าไม้ที่มีสถานะเป็นของแข็งหลังจากถูกผ่าให้เล็กลงแล้วก็ยังคงสถานะเป็นของแข็งอยู่ครับ ในลำดับต่อไปจะเป็นการสรุปเนื้อหาทั้งหมดที่ได้เรียนในคาบเรียนนี้ครับเมื่อเพิ่มอุณหภูมิแก่สารในสถานะของแข็งจะทำให้ของแข็งหลอมเหลวกลายเป็นของเหลวและเมื่อเพิ่มอุณหภูมิแก่ของเหลวจะทำให้ของเหลวกลายเป็นแก๊ส ในทางกลับกันเมื่อลดอุณหภูมิของสารในสถานะแก๊สลงจะทำให้แก๊สควบแน่นกลายเป็นของเหลวและเมื่อลดอุณหภูมิของเหลวลงอีกจะทำให้ของเหลวกลายเป็นของแข็งได้ครับ